เรื่องของใน EP นี้ก็คือได้มีเพจเพจหนึ่งที่ได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับเขียนข้อความข่าวประมาณว่า ทหารแห่ลาออกย้อนเสนอให้นายกขึ้นเงินเดือนแต่บ่สำเร็จ ซึ่งเรื่องนี้ก็ได้สร้างความสนใจให้กับคนในสังคมลาวเป็นวงกว้าง ที่ได้พากันร่วมกดไลค์กดแชร์แสดงความคิดเห็นกันเป็นหลายพันหลายหมื่นความคิดเห็น ซึ่งเรื่องนี้เองทางเพจทางการของลาว ที่เคลื่อนไหวเกี่ยวกับเวียกงานทหารตำรวจก็ได้ออกมาชี้แจง ซึ่งเราจะเรียงลำดับเรื่องนี้ไปพร้อมๆกัน พร้อมกับเว้าถึงประเด็นต่างๆ ตามความเป็นจริงของทหารลาว ประเด็นได้เกิดที่เพจข่าวสารเพจหนึ่งได้โพสต์รูปภาพพร้อมกับข้อความประมาณว่า ด่วนทหารเสนอนายกเพิ่มเงินเดือน 97 ล้าน แล้วนายกปฏิเสธเลยพากันลาออกเวียก นั่นคือโพสต์แรกที่ว่าได้เป็นประเด็น และที่สังคมมีความสนใจก็คือท่านผู้ชมลองคิดเบิ่งว่าการปรับเงินเดือนขึ้นเป็น 97 ล้านนี่แหละคือสิ่งที่สังคมสนใจ เราลองคิดเบิ่งว่า 97 ล้านกีบเท่ากับประมาณ 160,000 กีบ ซึ่งเมื่อเราได้อ่านข้อความนี้แล้วหลายคนก็อาจจะตีความหมายได้แล้วเนาะว่าเป็นข่าวแท้หรือว่าเป็นข่าวปลอม จนในเวลาต่อมาทางเพจทางการที่ใส่ชื่อว่าคมสงบได้ออกมาชี้แจงต่อกับเรื่องนี้ว่า ข่าวทหารลาออกย้อนบ่ขึ้นเงินเดือนแม่นข่าวปลอม เพจข่าวหนังสือพิมพ์คมสงบได้รายงานในวันที่ 15 มีนา 2024 ว่า ก่อนหน้านี้ได้มีเพจข่าวสารแห่งหนึ่งเผยแพร่ข้อมูลและรูปภาพว่า ด่วนทหารเสนอนายกเพิ่มเงินเดือน แล้วบ่ได้เลยลาออกเวียก ผ่านการสอบถามของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วเห็นว่าเพจข่าวดังกล่าวนี้บ่แม่นเพจทางการที่ได้รับอนุญาตเคลื่อนไหวที่ถูกต้องตามกฎหมายว่าด้วยสื่อมวลชน และข้อมูลที่โพสต์ลงนั้นเป็นข่าวปลอม ข่าวบิดเบือนที่เจตนาสร้างขึ้นให้สังคมเข้าใจผิด และถือว่าเป็นการละเมิดต่อระเบียบกฎหมาย เพราะฉะนั้นแอดมินขอฝากเตือนสติ จงหยุดเซาการกระทำดังกล่าว ที่ก่อให้เกิดผลกระทบด้านลบต่อสังคม ก็คือผู้บริโภคข่าวสารของประชาชน พร้อมกับติดแฮชแท็กว่า หยุดแชร์ หยุดเผยแพร่ข่าวสารที่บ่มีความจริง สร้างความปั่นป่วนให้สังคม และเมื่อเรื่องนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกมาสู่ทางโลกโซเชียลของสังคมลาว ซึ่งประชาชนเองก็ได้ตีความหมายและก็ได้คอมเมนต์กันไปในหลายแง่หลายมุม โดยเฉพาะเรื่องของทหารที่ว่ามีเงินเดือนน้อยในปัจจุบันนี้ก็คือน้อยที่สุดเลยเนาะ พร้อมกับประเด็นที่เว้าก็คือ การปรับขึ้นเงินเดือนจากประมาณ 1 ล้าน เอากลมๆก็คือ 1 ล้านกีบไปเป็น 97 ล้าน ก็คือจาก 1,600 บาทประมาณนี้ ปรับขึ้นไปเป็น 160,000 บาท ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่หลายคนอ่านแล้วก็ฮู้ได้เลยว่ามันน่าจะเป็นข่าวปลอม ฉะนั้นแน่นอนการันตีได้เลยว่าจากที่เขียนข่าวว่าเสนอปรับเงินเดือนให้เป็น 97 ล้านกีบ หรือ 160,000 บาทนั้น การันตีได้เลยว่าเป็นข่าวปลอม 100% แต่ว่าถ้าถามว่าในปัจจุบันนี้มีทหารได้มีการลาออกบ่ ก็ตอบได้เลยว่ามีเนาะ ซึ่ง ຈາກທີ່ເຫັນໃນຄວາມເປັນຈິງ ແລ້ວກໍສອບຖາມກັບຄົນທີ່ຮູ້ຈັກຮັກແພງກັນ ກໍຕ້ອງບອກວ່າໃນປັດຈຸບັນນີ້ກໍມີທະຫານຈຳນວນໜຶ່ງທີ່ວ່າໄດ້ພາກັນລາອອກຢູ່ເລື້ອຍໆ ແຕ່ວ່າບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບຂ່າວທີ່ບອກວ່າສະເໜີເງິນເດືອນຫັ້ນເນາະ, ເຊິ່ງຂ່າວປອມນີ້ບໍ່ກ່ຽວກັນ, ແຕ່ວ່າໃນຄວາມເປັນຈິງກໍມີທະຫານທີ່ວ່າລາອອກແທ້. ເຊິ່ງສາເຫດທີ່ລາອອກຫຼາຍທ່ານກໍໜ້າຈະຮູ້ດີເນາະ, ກໍເລື່ອງຍ້ອນວ່າເລື່ອງເງິນເດືອນໜ້ອຍເນາະ, ເຊິ່ງທະຫານໃໝ່ໆກໍຢູ່ທີ່ຫຼັກແສນ 5-6 ແສນ ບໍ່ຮອດລ້ານ, ຖ້າເປັນທະຫານທີ່ຢູ່ໄປໄດ້ພໍສົມຄວນກໍຢູ່ທີ່ລ້ານປາຍເນາະ, ກໍຖືວ່າບໍ່ປາຍຫຼາຍ ບໍ່ຮອດ 2 ລ້ານ ກໍຢູ່ທີ່ຫຼັກແສນຫຼັກລ້ານ, ບວກກັບຕັດອັດຕາກິນ ຕັດນັ້ນຕັດນີ້ຕ່າງໆ ມາຍິກມາຍ່ອຍ, ເຊິ່ງສະຫຼຸບອອກມາແລ້ວກໍເຫຼືອທີ່ຫຼັກແສນເທົ່ານັ້ນ. ຈາກຫຼັກລ້ານຕົ້ນໆ ມາເຫຼືອທີ່ປະມານຫຼັກແສນນະທ່ານຜູ້ຊົມ. ເຊິ່ງນີ້ກໍຄືປັດໄຈຫຼັກທີ່ວ່າຫຼາຍຄົນລາອອກ ບໍ່ໄດ້ກ່ຽວກັບຂ່າວທີ່ເຮົາບໍ່ໄດ້ເວົ້າເຖິງຂ່າວທີ່ໂພສປັ່ນປ່ວນຫັ້ນເນາະ. ໃນເງິນເດືອນສ່ຳນີ້ນະ ຖ້າເປັນສະໄໝກ່ອນເຮົາຈະບໍ່ຄ່ອຍໄດ້ຍິນຂ່າວວ່າທະຫານລາອອກເນາະ. ຖ້າເປັນສະໄໝກ່ອນນີ້ອາດຈະພໍຖູໆໄຖໆໄປກໍພໍຢູ່ລອດໄປໃນແຕ່ລະເດືອນ, ແຕ່ມາປັດຈຸບັນນີ້ກໍຄືໄພເງິນເຟີ້ ຄ່າຄອງຊີບໄດ້ເພີ່ມຂຶ້ນຢູ່ເລື້ອຍໆ ແຕ່ເງິນເດືອນນັ້ນບໍ່ເພີ່ມ, ເຊິ່ງໃນປັດຈຸບັນນີ້ກໍບອກເລີຍວ່າເປັນເລື່ອງທີ່ຍາກທີ່ຕ້ອງອາໄສເງິນສ່ຳນີ້ໃນຄວາມຢູ່ລອດ. ຫຼາຍຄົນກໍເລືອກທີ່ຈະອອກມາປະກອບອາຊີບໃໝ່ເນາະ, ມາເປັນແຮງງານດິບ ຫຼືວ່າງ່າຍກໍຄືເປັນແຮງງານທີ່ວ່າບໍ່ມີສີມືເນາະ, ເປັນແຮງງານທີ່ວ່າໃຊ້ງານ 100% ເລີຍນະ, ກໍຄືເປັນລູກຈ້າງທົ່ວໄປ, ລວມໄປເຖິງການອອກໄປຄ້າແຮງງານທີ່ຕ່າງປະເທດກໍມີເຫັນມາແລ້ວເນາະ. ສ່ວນທະຫານທີ່ວ່າຍັງຢູ່ໄດ້ກໍຄືຕ້ອງອົດທົນແທ້ໆເນາະ ຫຼືວ່າມີອຸດົມການເນາະ, ຢູ່ໄດ້ຍ້ອນວ່າອຸດົມການກໍຄືຕັ້ງໄວ້ເລີຍວ່າ ຢາກມາເປັນທະຫານໂດຍສະເພາະອັນນັ້ນ ກໍຄືຢູ່ໄດ້ຍ້ອນອຸດົມການ. แต่ถ้าว่าทหารที่ว่าจะเข้าไปเพื่อที่จะไปสร้างเนื้อสร้างตัว ไปเก็บเงินจากอาชีพนี่นะ ກໍຕ້ອງບອກຕົງໆວ່າເປັນເລື່ອງທີ່ເປັນໄປໄດ້ຍາກ ເຖິງຂັ້ນທີ່ວ່າເປັນໄປບໍ່ໄດ້ເລີຍຊະດ້ວຍຊ້ຳເນາະ ທີ່ຈະມາເກັບເງິນສ້າງເນື້ອສ້າງຕົວກັບອາຊີບທີ່ວ່າເງິນເດືອນຫຼັກແສນຫາຫຼັກລ້ານຕົ້ນໆນີ້ນະ. ກໍເປັນອີກເລື່ອງໜຶ່ງທີ່ເວົ້າໄດ້ວ່າທ້າທາຍໃນແນວທາງການແກ້ໄຂ, ເຊິ່ງທີ່ຜ່ານມາເຮົາກໍໄດ້ເຫັນແລ້ວວ່າລັດຖະບານກໍໄດ້ພາກັນມີການພະຍາຍາມໃນການເພີ່ມເງິນໃຫ້ກັບພະນັກງານທະຫານຕຳຫຼວດນີ້ເນາະ, ເຊິ່ງກໍຕ້ອງເບິ່ງຕິດຕາມຕໍ່ໄປວ່າ ໃນທິດທາງຂອງເລື່ອງນີ້ຈະມີຜົນແກ້ໄຂອອກມາເປັນແນວໃດ. ແຕ່ວ່າທີ່ແນ່ໆຄືໃນປັດຈຸບັນກໍໄດ້ມີທະຫານຫຼາຍນາຍເນາະ ທີ່ວ່າໄດ້ທໍ້ກັບອາຊີບນີ້ ແລ້ວກໍໄດ້ມີການຍອມຖອດໃຈລາອອກມາ. ແຕ່ຕ້ອງຂໍບອກກ່ອນເລີຍວ່າບໍ່ກ່ຽວກັບໂພສທີ່ວ່າເປັນປະເດັນຂອງມື້ນີ້ທີ່ວ່າສະເໜີເພີ່ມເງິນເດືອນ 97 ລ້ານ ບໍ່ໄດ້ລາອອກນະ, ເຊິ່ງມັນເປັນຕົວເລກທີ່ວ່າເວີທີ່ສຸດເນາະ, ມັນເປັນໄປບໍ່ໄດ້ຢູ່ແລ້ວ ທີ່ຈະເພີ່ມເງິນເດືອນຈາກ 1,600 ບາດໄປເປັນ 160,000 ບາດຫັ້ນນະ, ອັນນີ້ຄືບໍ່ກ່ຽວກັນ. ແຕ່ທີ່ທະຫານລາອອກກໍຄືທີ່ວ່າໄປໝົດແລ້ວເນາະ ເຫດຜົນຕ່າງໆ ແລະກໍປະມານນີ້ເລື່ອງເຮົາໃນ EP ນີ້. สุดท้ายต้องขอบใจทุกท่านที่มารับชมรับฟัง แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป.